พามาเบิ่งดูแลต้นบักนาวกันครับ หลังจากที่บักนาวนะครับ ติดดอกออกลูกปีที่แล้ว ดกครับ ดก ดกล้น ดกเต็มต้น เต็มต้น ล้นเต็มดินล่ะครับ ฤดูบักนาว บักนาวก็หลายเนาะครับ ราคาก็ถูก เมื่อผ่านฤดูกาลมาแล้วก็จะต้องดูแลบำรุงรักษาล่ะครับ เพื่อให้ต้นได้สมบูรณ์ ออกดอกออกผลให้เฮาติดต่อกันและต่อเนื่องนะครับ ช่วงฤดูแล้งนี่ก็มักจะขาดน้ำครับ ต้นบักนาวอาจจะเหี่ยว อาจจะต้องมีการดูแล หดน้ำครับ หดน้ำ อันนี้ปล่อยน้ำครับ ใส่ท่อ เปิด แล้วก็ใส่ไดหดน้ำนะครับ สัปดาห์ละเทื่อสองเทื่อนะครับ หดทุกต้น เมื่อหดแล้วก็ทำให้บักนาวของเฮาออกดอกอีกครับ ออกดอกตัดแต่งกิ่งบ้างนะครับ ออกดอก ดอกเต็มอยู่ครับเดี๋ยวนี้ ลูกบักนาวก็เหลืออยู่ครับ เหลือพอกินอยู่ เหลือไว้ถ้าอยู่ถ้ากินอยู่ เมื่อออกดอกนะครับ ปล่อยน้ำใส่แล้ว เฮาต้องมีการดูแลบำรุงรักษาครับ อย่างขี้ร้ายก็ใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็คือปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอกขี้งัวนะครับ ล้วนๆ เลยครับ ใส่ปุ๋ยคอกทุกต้นครับ เพื่อที่ให้ต้นเขาสมบูรณ์ แล้วออกดอกออกผลให้เฮากินในโอกาสข้างหน้าครับ มื้อนี้ก็ได้มาดูแลบำรุงรักษาล่ะครับ เอาใจใส่บักนาวเพื่อที่ให้ผลผลิตเขาสูงติดดอกออกผลดีนะครับ จึงได้มาต่อน้ำ ปล่อยน้ำใส่ให้ชุ่มอยู่เสมอครับ ให้มันชุ่มอยู่ เพราะใกล้เข้าฤดูแล้งแล้วครับ หนาวแล้ว แล้วแล้ง อาจจะทำให้ต้นบักนาวหยุดชะงัก บ่เจริญเติบโต บ่ออกดอกออกผล เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเป็นสิ่งที่ดีครับ อย่างขี้ร้ายกะหดน้ำละครับ ปล่อยน้ำใส่ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่ามะนาวนี่ บักนาวนี่ก็มักความสะอาด ความชุ่มชื้นนะครับ ดอกบักนาวใหญ่กะกำลังออกครับ บักนาวใหญ่นี่ดอกหอมนะครับ หอม หอมไก่ครับ หอมอีหลีครับ ดอกบักนาวใหญ่ เอามาเบิ่งดอกบักนาวกันครับ เต็มนะครับ โดยเฉพาะต้นนะครับ กำลังออกดอก แล้วก็จะติดผลให้เฮาได้อยู่ได้กินต่อไปครับ ขอบคุณครับ สำหรับการรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ